ม้วนเข้าไปฮะ โรริงมาแต่หินหนืดไว้เสยได้มาทำแมนฟอร์จูเนตแล้วถึงได้มาทำแมนผมรอดไปได้ผมย้ำซอมฟิชเชอร์ขั้นไว้พอดีฮะ มิราเคิลตายผมเฟิร์สบัตมาทำแมน บอลเลยนิ่งกลิ้งเข้ามาต่อผมปั๊มอัดเข้าไว้ครับรับฟิชเชอร์ขั้นอีกทีผมจะยืนดูดเลือดเสียคูดาวไปไมโครโทเรียบร้อยเปล่าไม่รอผมสองศูนย์ครับชาร์ดักเนสเข้ามาคุโรกิใส่ที่ปาเป้ มาบเข้าไปโรริงเก่งถึงหรือเปล่าไต่หินมาผมกันเวทไว้ก่อนฮะทางด้านของฝั่งนี้สับไปแตกเรียบร้อยครับปาเป้ อันตีนี้เพื่อนนาย บอลไลนิ่งปาดมาที่นาจีเอสตายผมนิชาเข้ามาเก็บงานปั๊มยิงยัดต่อฮะ มานาไม่พร้อมนิชาฝ่ายนั้นยับซอโทเทมฮะ ตามที่นั่นคุโรกิคุโรกิชาร์ดักเนสผ่านไหมฮะ เดสฮอลเปิดมาไล่ผมล่างนี้ก็ยับซอตีใส่คุโรกิ ยับซออีกนิดเดียวจะฟิชเชอร์ได้ผมมีวับดักมาเป็นนั่นปาเป้ หยอดเพียวเฟรมไปแล้วฟอร์จูเนสก็เก็บมันได้ครับ บอลไลนิ่งกลิ้งปาดมาผมดึงย้ำต่อ ทางด้านของไมค์คอนโทรลครับผมยังไงดีไมค์คอนโทรลตายแล้ววีฮาจะรอดบาททิมเชนไปฮะทางด้านของไซบอดี้บล็อกไว้อยู่ครับแม่มีวางต้นไม้แล้วก็ทิมเชนแล้วเนี่ย ถอนเข้าไปผม ทางด้านแบชลอครับคุโรกิแต่ก็ไม่ไหวครับดาเมจไม่พอฮะ มาทำแมนนี่ไถบ้านเนียนๆไปครับยับเลยฮะ ห้าต่อหนึ่งครับเงินนำอยู่ สองเค ครับทีม Secret กลิ้งโรลิงผ่านมา จี เอช เตะหินมาผมอัดหนักไปที่นั่นยับซอยับซอเรียบร้อยฮะ ยูทแนลโพสแซมไมค์คอนโทรล กลิ้งชนเข้าไว้ผมที่บัปปี้บอลและนิ่งปาดมาฟิชเชอร์ย้ำต่อ จี เอช หนีไปไม่พ้นฮะดับเบิลดาเมจลูนล่างแล้วมาทำว่าแมนครับผมเข้าไปบอดี้บล็อกย้ำก่อนเก็บบอลที่หลุนไม่ทันแล้วผม ดับเบิลดาเมจไม่ทันแล้วขอไปแล้วนิ่งไล่ตามต่อที่นั่นวีฮาวีฮาเจอบอลเชนไปแล้วลุมตีรายล้อมมาต่อดึงมาย้ำอีกทีวีฮาตายครับผมแก๊งเดอะซูเต็มไปหมดเนโคเลเวลสองเลยครับมาทำว่าแมน บาบิลงมา จี เอช ชคราเปิดป่ามาเจอไมโครโทกลิ้งโรริงไปชนที่ด้านของฝั่งตัวของซัมเซครับแม็กนิไทระเบิดมาวางก้อนหินลงย้ำๆซ้ำๆเคาะไปต่อที่นิชาชคราปาดไปกับผมคุโรกิตายผมคุโรกิไม่รอดมันยืนแช่ชคราไม่อยู่ดิปเชนไปผมใส่นี่วางหน้าตัวของไอรอนวูทรีผมแล้วก็พุ่งไปฮะ อย่างเทพซ่าเปิดเอนเรดบล็อกดาเมจไว้ก่อนครับมีเคิลจะตายเอา ไม่ได้ฆ่าเยอะถึงขนาดได้คอนสตันไว้นี่แตกพ่ายผมแล้วโดนสตันอยู่ไว้ก่อนชคราเป็นไว้ เอ็กโคแสลมอัดเข้าเต็มหน้าผมนั่น จี เอช เลยฮะมาทำแมนผมเดินไปต่อกัดกัดไปกัดกัดไปสปอร์ตกัดกัดแรกจัดแล้วคุโรกิได้ดีคลิปเครื่องไปต่อทิมเชนไปมาเพียงเฟรมย้อนลงหัวคุโรกิตายฟอสฟิตเครื่องไปก่อนนั่นปาเป้แล้วมัน ไมราเคิลผมเป็นเนตบล็อกดาเมจไว้ก่อนกี่ด้านมาทำแมนค่อยๆคอนโทรลซัมมอนผมเดือดไว้ใส่หน้าของวีฮากลิ้งโรลิงมาเชนเนอร์ที่ยับซอเตะหินไปปาดสองผม จี เอส ไม่ติดท้ายระเบิดมาฟิชเชอร์ลงไปอ้าวมิราเคิลตายเอผมเจอสมุนของนั่นมาทำแมนผมกัดไปฮะและนี่ครับผมโทเทมดึงไว้ก่อนใส่ผมปาดด้านวีฮาตายแล้วนี่ทีมเบอร์ซอผมดับเบิลคิวครับใส่จัดการด้านไมค์คอนโทรล ไล่มาต่อผม จี เอส เจอฟอร์เจนแล้วขาไว้แล้วซัมมอนไปแล้วเตะซัมมอนทิ้งเดินถอยออกได้หรือเปล่าด้านมาทำแมนตีใส่ยอดเพียงเฟรมที่หน้า จี เอส จี เอส ตายผมยอมเนตี้ครับของมาทำแมน ชาร์จดักเนสผ่านเข้าไปผมอัดเต็มครับทางด้านตัวของไรแคน โดนสับหรือเปล่าเรียบร้อยผมแรกๆไปแล้วไมค์คอนโทรลแล้วมาทำแมนสองปักหน้าครับไม่อยู่ชครามปาดไว้ใส่มิลเคิลเจอฟอร์เชนจำลักการของทิมเชนเปิดไว้ผมเอ็นเรดมอเตอร์เมนครับไม่รู้จะตีใครมิลเคิล เดินไปเดินมาบอลเลนิ่งปาดซ้ายปาดขวาผมและ จี เอส จี เอส รอดเปล่าไม่เราปาดลงต่อที่มิลเคิล
เกมเร็วเจอเกมเร็วกว่าสิน่ะ
ชครามปาดไว้ ฟอร์เชนลงมาต่อเต็มหัวแล้วผมนิชาจัดการมิลเคิลไปฮะ บอลเลนิ่งชาร์ดักเน็ตมาเจอเอ็กโคสแลมอัดเต็มหน้าผมคุโรกิตายผมที่พื้นคิวของนิชาครับสือเกิดมาต่อด้วยความเดือดดาลของคุโรกิคุโรกิโยโร โยโรเจอฟิชเชอร์สามผมตามต่อไม่ทัน ไหลมาหาถึงด้านของมาทำแมนผมแปลงร่างไปแล้วเดินหนีมาต่อโยกหลบผมเอาซัมมอนตีผมจะตายเอาครับ คนที่เหลือชาร์ดเนสที่ไรแค่อันตีครับเนเธอร์สไตล์งั้นลงต่อที่ปาปี้ปาปี้คือกันเวทไว้แล้วก็ฟอลสมิธได้บอกฟอลสมิธไม่ทันผมฟิชเชอร์ลงไปสามตัวสี่ตัวผมยาซอคุโรกิตามไล่มาทำแมนนะมาทำแมนจุงหลบซ้ายขวาไปทางด้านของฝั่งไซผมชครามป่าลงไว้คุโรกิชาร์ดเนสอัดไปที่มาทำแมนต่อครับทุกอย่างมาทำแมนออินเปล่านิชาปาดเข้ามาบอกคุโรกิตายมาหยุดความห้าวไปฮะ บอลไลนิ่งปาดมาที่เออร์ซ่ายับต่อและกลิ้งยัดลงต่อไปนิชาโดนสับมาเต็มๆเรียบร้อยบอกนิชาตายบอกฟิชเชอร์ขั้นไม่ทันแล้วยับซอ มาซัมเมอร์แมนนี้ก็จะเร่งไปนั่น เอ ซี ต่อครับหลังจากมีจอมอฟเอนดูแรนแล้วคุโรกิเจอปาดหมดด้วยบอลไลนิ่งและเชครามทิมเชนละลายผมคุโรกิ กลิ้งผ่านไปครับผมแล้วก็เปิดมาครับ ทางด้านมาทำแมนแทะยับไปผมวีฮา ไงต่อพอเจดัดเข้ายับอีกทีผมวีฮา ไงต่อเรียบร้อยผมสครามปาดไปวีฮาไม่รอดฮะ แล้วตอนนี้วางไม่ติดใครลงย้ำต่อนิชาจัดการนั่นคุโรกิไปผม จี เอส ก็ตายอีกศพหนึ่งฮะ ยืนมองอยู่ครับตอนนี้ทีมนิกบ้าครับตายไปสาม ด้านซีเคเนี่ยผมย้อนกลับเข้าไปตีโรชาเลยฮะ ตามไหลเข้ามาหรือเปล่า นิชาบอลเลนิ่งปาดไปเดินนั่นวีฮาครับผมสกรามเลยก็กอชาเอาอยู่หรือเปล่าฟิชเชอร์เข้าไว้ต่อชาร์ดเนสเปิดเข้ามาเอ็กโคสแลมหมดอัดเต็มข้อแล้วครับผมสปายพิงกันไปครับจังหวะนี้ทางด้านของฝั่งคุโรกี้ครับผมมีเข้าวีฮาตายไปสกรามหนึ่งครั้งไว้ที่ไมโครไมโครร้อนฝ่าดูเลือดค้างไว้อยู่บอลเลนิ่งปาดยับไปถึงด้านของไมโครจูกับฟิชเชอร์ลงไว้เรียบร้อยไหมไมโครไม่เล่าหมดส่วนด้านโอจีเอสตายหมดทีมไวฮะ ชาร์ดักเนสผมคุโรกี้บอกของมันต้องใช้ฟิชเชอร์ลงไปคุโรกี้ไม่รอดหรือเปล่าอันตีเปิดแล้วคุโรกี้ตายไปอีกหนึ่งฮะ บอลเลยนิ่งกลิ้งปาดผ่านเข้ามา ด้านนี้ลงย้ำต่อผมคุโรกี้ตายไปหนึ่งศพผมและไมโครโทรอดเปล่าไมโครโทรไม่รอดผมอันตีของด้านวีฮาสับนิชาไม่แตกผมวีฮา ไล่ตามนิชานิชาออกไปได้ไหมนิชากลิ้งหลบกระสุนครับผมดอกนี้ยืนยืนยืนยิ้มยิ้มให้นั่นวีฮา ยืนยิ้มมาดิมาดิมาดิผม double kill ด้านนิชาผมเก๋าเกมโชว์ไปฮะ โชว์เก๋าโชว์เก๋า ไอเทมเหนือกว่าผมยืนยืนยิ้มยิ้มกับผมล่อฮะมาใกล้ๆ That was costly สามสิบสามต่อหกครับผม ชาร์จดักเนสมาคุโรกี้ครับเป้าหมายมีไปพุ่งชนไม่หยุดอีกแล้วคนนี้ไม่เคยหยุดคนนี้ไม่เคยหยุดครับผมพิกกี้สั่งลุยแม็กนิไทระเบิดมานิชามีด้านของเอจิตอยู่นะครับแล้วมาทำแมนโดนกลิ้งยัดลงย้ำต่อมิราเคิลตายไปมาทำแมนผมงัดไปที่ด้าน จี เอช จี เอช ไม่รอดส่วนมาทำแมนผมก็ละลายเหมือนกันครับทางด้านวีฮาเจอปาดผมแล้วเจอซานเรียบร้อยผมวีฮาตาย ตายสี่ครับทีมนิกมาครับแรกหนึ่ง จัดการฆ่ามาตูมได้ผมทุกอย่างออินมาตูมไป จับล็อกคำซิเนตไว้ ทางด้านปักหน้าแล้วถอยครับผมดูดเลือดมานิดนึงบอลและนิ่งไปผมนิชาอินทิกโมเสกหนึ่งโทเทมยัดลงต่อแล้วฟิชเชอร์ไปครับผมเอ็กโคสแลมอัดเต็มเลยครับผมอัดหนักที่ไมคอนทีมไว้ครับทีมนิกมา นิกมาออินครับผม
The stench of
นิกมาออินครับผมรอมาทอมแมนอยู่ชีวิตนี้เพื่อมาทอมแมนคนเดียวเพื่อนายคนเดียว นายต้องตายผมเรียบร้อยผมมาทอมแมนร้องไห้แล้ว
Stench of death
Secret ลุม ทีมให้ทางด้านของมาทอมแมนครับนิกมาสโมกรอแก๊งอยู่รู้แล้วครับว่าเกิดมาต้องว้าวินลงที่ทางด้านของเอาโพสและ
is upon
จี จี ครับผม ยาซาลาเมมาทอมแมน <laughs> หัวเราะกันใหญ่ครับผม โอเค สองศูนย์ครับ ปั่นจริงๆครับผมสามสิบแปดต่อไปผมแตกพ่ายไปเร็วกว่าเกมที่แล้วนะฮะยี่สิบแปดนาทีครับ สองศูนย์ครับผม Secret นิกมา